สวัสดีค่ะ กิจกรรมความเพียรครั้งที่ หก วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รหัส หนึ่งเก้าแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ หก ที่ข้าพเจ้านางพิชาพัฒน์ คานภูล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สาธุ บทสวดบทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดบทที่สอง นมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดที่สาม บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทสวดบทที่สี่ บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา ต่อไปบทสวดบทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกติวิละเหติ กปิละวัสมิง มหาเวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ ลัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวา อรหัตเตชิสหหิ จะโลกะอาตูหิเทวตาอาเยภุมเยนะสัตตปิตาโหนติ ภควันตังทัสวะกายะภิกขุสังฆสะ อะถะโขจตุนังสุทธวาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักโขวิระหติ กปิละวัสมิง มหาวะเนมหตาภิกขุสัตเวนะ ลัทธิงปัญจมัทหเหติ ภิกขุสเหติ สัพเพเหวะ อรหัตเตชิสหหิจะโลกะทาหูติ เทวตาเยภุมเยนะสันนีสันนิตปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆัสสะ ยันนูนะมะยัมปีเยนะภควา เตนูปสังกะเมเยยามะ ปุปสังมิควา ภควโตสันติเกปัญจคาถา ภวะเสย ยามาติ อัฏฐโขตะเทวตาเสยยะถาปินามะภควาปุริโสสัมมชิตังวา พาหังปะสาเสยะปะสาลิตังวาพหังสัมมิเฉยะ เอวะเมวะสุทาเวสุ เทเวสุอัฏฐละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อะถะโชตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอวันมันตัง อัจจังสุเอวะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอเพสี มหา สะมะโย ปะวะสมิง เทวะกายา สะมะคาตา อะคัมหะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทิขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะราเทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสี ตัลละ ภิกขะโว สะมะทาสะหังสุจิตตัง อนันโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตานิคะเนวะ อิทานิ รักขันติ ปัฏฐิตาติ อะถะโถ อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิเฉวาขีลัง เฉวาปะลิคัง อิทะขีลัง โอจะมะเมชาเตจะลันตีสุทธาวิมลา จักขุมะตาสุทันตาสูสุนาคาติ อะถะโข อะปะราเทวตา อะภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเต คะมิสันติปะอะพายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหังเทวกัง ปะริปูเรสสันติติ อะถะโฉ ภะคะวาภิกขูอามันเตลิเยภูมิเยนะ ภิกขเวทะสะสุโลกะทาสูสุเทวตาสันนิปตาโหนติ คะถาคะทังทัสนายาภิกขุสัง คัสสะเยปิเต ภิกขเวอะเหสุงอตีตะมันทานังอะระหูหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อะเหสุงเลยยะถาปิเมยหังอะระเหติ เยปิติละภิละคะเวเว ภิสันติอนาคตมะรัตนานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควะตันตังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภพิสันติเลยะถาปิไมหังเอติละหังอาจิรัสสมิง ภิกขเวเทวกายานังนามามิกัตตยัสสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามี ภิกขเวเทยกานังนามามิตังสุนาถสาธุกัง นะมะสิกะโรทะภาลิสามีติ เอวังพันติเตโชเค ภิกขูภควโตปัจจโตโสตุงภควาเอทะทะโวจะ สิโลกะมะนุกันสามิกะยัตถาภุมมาตะทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพลังปะหิตคัตตาสมหิตาปุถูสีหาวะสัตลีนาโลมาหังสาภิพัมพุมโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสันนะมะนา วิลาภิญโญ ปัญจะสะเส ภิญญะวะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามะตะชิ สัตถา สะวาเก สะระเน ระเต เทวะกายา อะภินกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อัปปะตะมะกะลุงสุทะพุทธะสะระณัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธะคุง สะหะสัง อะระสังคะลิง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสาสะมัทธะสูง อัปเปเก ปัตนะมัทธะคุง สิสาสัพพะภุกาอะหุง ตัจจะสัพพัง อภิญญายะวัคคะชิวะชีนาจักขูมา ตะโตอามันตติสัทธาสวาเกสรเนระเต เทวกายาอภิงกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกัสสะยิสามิคิละหิระปุปะโส สัตตสาหัสสายะวัคขาภุมมากะปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยะสิวันโน โมทนานาอภิกามุงภิชูนังสมิติงวนัง ชะชะสหัสสาเหมะวตาปักขานาตะวัดนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยะสิยะสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิตาติสหัสสายักขามานะวันนีโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิทิเจเตโสภะสหสสายักขานานัคคะวะนีโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสัตตาปักขานานัคคะวัตนีโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยะสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ภุมพิโลราชะคะหิโกเวปุสาละนิสานัง พินโยนังสตะสหัสสัน ยักขานังปริยุปสาติ ภุมพิโลราชะคะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมังจะทิสาราชาทะตะลันทโสปสาสติ คัตธาพนังอธิปติมหาราชายัสสันสิโส ปุมปุตตาปิตัสสะภะหโวอิทะนามามหัมทลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขนาทิสาราชาภิกโลตัปปะสาสติ ภุมพาทานังอธิปติมหาราชาละสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอิทธนามามหัตทัพพะลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิขูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสัสสิโสปุติตาปัสสะภะหโวอิทธิมนามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิชูนังสมิติงวนังอุลักตะลัญชะทิสาราชากุเวโลตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสัสสิโสปุตาปิตัสสาภหโวอิทธนามามหัพพลามาอิทิมันโตชุติมันโตวัสนวันโตยัสสสิโนโมทะนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุละมะทิสังอะละทะทะโขทักขะขินเนเนวิลุนหะโกปะชิเมวิขูปักโขกุเวลูอุทลังทีสังจัตตาโลเตสังมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัสนามอิทังฉุจะ วะเนกาปิละวัฏเวเตสังมหาวีโนทาสาอาคูวัฏหินิกาสัทธามายาภุเมเวมีนทุวิภูจะภูวิตูสหะจะทโนกามะสะเสโทจะยิมมุมัทุยิมุนิมันทุจะ ปานะโทโอปะปัญจะพิโทเทวสูโตจะมาสติจิตตเสโนจะคับธรรมโทนะทาราโชชะโนสะโก ชาตูปัญจุสิโขเจวะคิมพะคุสุริยวันจะสาเอเตจันเจจะราชาโนคันทัพพาสหลาภุขิโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอะทาขูนะภะคานาตาเวสาสาสหตัชกากัมพะลัสสะสะราคาอาคูปายาคะสหยาติภิยามุตะตะยะอะคูนาคายัสสัสสิโนเอวันนันโนมหานาโคโสปาคะสามิติงวนังเยนาคาราเชสหเสนาหะลันติทิพาทิชาทักขีวิสุจักขู เวหายาสาเตวัตนะมัญชะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันทธานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะกาสิพุทโธสันหาหิงวาเจหิงอุปหัญญาคานาคาสุปันนาละนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิหันเทนะละมุทังอสุราสีตาภาตะโลวาตะสันเสเตอิทิมันโตยะสัสสิโนกาลกัญชามหาพีมาอสุราธานะเวคะสา เวปะกิญจิ สุจินตะวะปะหาลาโทมะโมจิสาหะ สะตัญจะทาปุตตะนังสัพเพเวโรจะนามะกา สันตินิวาภลิงเสนังพาหุพัทธามุภาคะมุง สมะทะโยธานิทันพันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทาวีจะเตเชวาโยตคานะคามุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสาสหะ เมตาจะกรุณายกายิกาอาคูเทวากสัสสิโน สะเสเตทะสะทายากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยศิระสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขูสมิติงวนัง เวนทูลจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวจะมา จัตทันสูปนิสาเทวาจันตมามาคุปุลักชิตา สุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคุงปุลชิตา นักขันตานิปุลชิวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเสโทสักกาสักโกปาคะปุลินทโททะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานตังวัตนีโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูชินังสมามิ วนัง อะทาขูสหภูเทวาชะตะมัคคิชิลิชิวา อลิธิกาจะโลชาจะอุมมาพุทธนิสาสิโน วรุณาสหสัมมาจะอัญจุตะจะอเนชกา สุเลจะจุจินตาอาคูอาคูวาลสะเนสิโน ทะเสเตทะสาทากายาสัพเพนานัตตาวัตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิตทิตาปสุขายอาคูอาคูมโนปทูสิขา อะทาคูหะละหะละโย เทวาเยจะโสหิตาวาสิโน ปะลาขะมหาปะลาคาอาคูเทวายสัสสิโน สะเสเตทะเลกายาสัพเพนานัตตวัตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกาการุณอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะ เอโอทาตะภาโมคีอาคูเวจาจักขนา สทามันตาหาลัคชามิสกาจะสัสสิโน นะทะถายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวันสติ ทะเลเตทะสาคากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิชูนังสมิติงวนัง เขมิกาตูสิยากามาอัฏฐกาจะยะสัสสิโน สัมพิกาสามะเสธาโชนามานาจะอาวาสา นิมมานะสติโนอาคู อะถาคูปะละนิมิตา ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิชูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานตะวันนิโน นามันเววะเยนะอาคันชุงเยจเลจัตทิสาสหะวะวุถะเฉมัคชีลังโอคตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะนังนาคังจันทะอสิตะติตัง สุรามะ สุรีมัตละมัจจะปุตะอิทธมะโขสหะ สันนังกุมมาติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสมะโลกานังมหัตถพิตาลิติ อุปปันโนชุติมันโตภาละกานิยสสิโส ทะเสทะอิสระอาคูปัญเจกวัสวัตติโน เตสัจจะมัตตะมาโคอาคาหาลิปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสมะเก มะละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะตันหะทะอัฏฐกะลาเคนะพันธุไมวะโวละมันตาปริวะเลนะมาโวมุทาติโกนัง อิตคัตถามหาเสโนกันหาเสนังอัปสะอเปสยิ ปานินาตละมันจะสะลังกันวาเทวลังยะถาปาลุสโมเมโมทนายันโตสวิชุโก ตถาโสปัญจุทาวันติสังกุโทอรยังวเส ตัญจะสัพทังอภิญญายะวักสันวานะจักสุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต มะละเสนาอภินลันตาเตวิชานาถภัคคะโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสานัง วีระละเคหิปกกามุงเนสังโลมังปิอิชยุง สัพเพวชิระสัง วชิตะสังคามาพยาตีตายะสันทิโน โมทันสหะภูเตหิสวกาเตเชนุติสาสเต จบบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าค่ะ